ปัญญาที่เกิดจากจิต จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานข้อที่3 จิตเป็นธรรมชาติต้องคิดอ่านอารมณ์ รับรู้อารมณ์ให้ได้เป็นเวลานานๆเหมือนเทปบันทึกเสียง ไม่มีตัวตนที่เราจะคลำได้เลย จิตเกิดทางไหน เกิดทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ตาเห็นกำหนดเห็นหนอ ตั้งสติไว้ที่หน้าผากนั่น เวลายืนหนอ5ครั้ง ตั้งแต่ศีรษะลงไปปลายเท้า ปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะ เบื้องต่ำปลายผมลงไป เบื้องบนปลายเท้าขึ้นมา ทำให้มีสติครบวงจรนั้น คือยืนหนอ5ครั้ง ได้จากหลวงพ่อดำในป่าที่ขอนแก่น ยืนหนอ5ครั้ง หวนขึ้น หวนลงปั๊บรู้หมด รู้รายละเอียด รู้เหตุผล รู้ข้อเท็จจริง รู้ถูกผิดประการใด ถูกต้องทุกประการ ยืนหนอ5ครั้งถ้าใครทำได้จะเห็นชัด จะมีดวงปัญญาเห็นแสงสว่าง ที่จะแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้น มีลูกจะได้รู้ว่าต้องเรียนแพทย์ ลูกคนนี้ต้องเรียนวิศวกรจะบอกไว้ชัดเลยนะ ทำให้มันถูกต้องวิธีการคือจิต ยืนหนอ5ครั้ง เห็นหนอ เห็นด้วยปัญญา ศีรษะลงปลายเท้า ปลายเท้าขึ้นศีรษะ รับรองคนนี้นิสัยเป็นยังไงจะบอกให้ชัดเลย นิสัยจะชัดเจน คนมาหาเรานี่นิสัยจะชัดเจน คบหาสมาคมด้วยไม่ได้ เราต้องนิ่งเลย เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้นิสัยเขาดีไม่ดี เราอย่าไปพูด ไปไหนตาดูหูฟังปากนิ่ง เท้าเร่งรีบ มือยื่นทำแต่ความดี จะได้มีปัญญา นี่คือกรรมฐาน จิตกำหนดรับรู้เสียงหนอ บางคนพูดจาอะไรไม่เข้าท่า พูดไม่ถูกหูเขา ไม่ถูกต้อง ความจริงของเขาไปพูดทำไม เท้ารีบเร่ง มือยื่นทำแต่ความดีมีปัญญา ปัญญาในทางที่ดีจะแก้ไขปัญหาได้ ไม่อย่างนั้นจะใช้ไม่ได้ชัดเจนแล้ว จิตเป็นธรรมชาติ หูได้ยินเสียงเกิดจิตที่หูตั้งสติไว้ กำหนดเสียงหนอ เสียงเขาด่าว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเป็นอนิจจัง เป็นทุกขัง อนัตตา เสียงเขากับหูเรามันห่างไกลกันมาก ไม่แน่นอนอย่าไปรับมันได้ไหม แต่ปากเขาที่ด่าเรานี่มันใกล้หูเขามาก กว่าที่เราจะไปรับฟัง เราน่าจะตีความว่าหูกับเสียงมันคนละอันกัน แล้วน่าจะตีความให้ชัดเจนกว่านี้ จะมีประโยชน์มาก แต่ว่าบางคนไม่เอาก็เป็นที่น่าเสียดาย เวลามันมีประโยชน์ในชีวิตมาก อย่าปล่อยเวลาไปโดยเปล่า โดยปราศจากประโยชน์เลย พยายามกำหนดทุกๆอิริยาบถให้ได้ ท่านจะเห็นจิตเห็นใจของท่านเอง ท่านจะรู้ใจของท่านเอง ไม่ต้องเอาผู้อื่นมารู้ใจเรา แล้วเราก็ไม่ต้องไปรู้ใจคนอื่นเขา แต่เราทำได้ยังไง เราจะรู้คนอื่นเหมือนกันว่าคนนี้เขานิสัยชอบยังไง อย่าไปฝืน อย่าไปว่าเขาแต่ประการใด จิตใจมันจะเกิดการฟ้องขึ้นมา คนที่มีจิตไม่ดีจะมองคนในแง่ร้าย คนที่มีจิตดีจะมองคนดีหมดทุกคน จะไม่ไปว่าใครเขาเลยนะ บางคนว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดี ปากยื่นปากยาว ตอบได้ทันทีว่าคนที่พูดนั้นใช้ไม่ได้ ไปประเมินผลผิด พระพุทธเจ้าสอนว่าคนที่ทำจิตดีมีปัญญาจะไม่พูดเลย จะไม่ว่าใครเลยนะ และจะไม่ชมต่อหน้า จะพูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์เท่านั้น สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ท่านจะไม่กล่าวจะไม่พูดถึง เดี๋ยวนี้ต่อหน้ามะพับลับหลังตะโก ต่อหน้าส้มโอลับหลังส้มเช้ง ต่อหน้าดีลับหลังไม่ดีทั้งนั้น คนกลับกรอกหลอกลวงโลกหวังเอาลาภ เพราะฉะนั้นการกำหนดจิตก็เพื่อต้องการตั้งสตินั้น ตั้งสติไว้ที่หูได้ไหม เสียงที่เขาพูดนี่มันเป็นเสียงโกหกบอกกับจิตไว้ ถ้าเรามีปัญญาครบแสงสว่าง จะได้รู้เลยว่าฟังด้วยปัญญา ใช้ปัญญาฟัง อย่าเอากิเลสฟัง ใช้ปัญญาแล้วมันจะลบล้างกิเลสที่เขาด่ากลับกลายเป็นดีไปได้ เราอย่าไปสนใจความชั่วร้ายของคนอื่นเขา สนใจแต่ความชั่วของตัวเองเถอะ อย่าไปสนใจความชั่วของคนอื่น ถ้าหากว่าเราจิตใจมันเลว มันชั่วช้าสามานเช่นนี้แล้ว จะมองคนไม่ดีไปหมด มองคนนั้นก็ไม่ดี มองคนนี้ก็ไม่ดี คนนั้นเห็นอัปรีจันไร ถ้าจิตดีมีปัญญามีความบริสุทธิ์ที่คุณของพระพุทธเจ้า ชำระใจสะอาดด้วยกรรมฐานดีแล้วนั้น จะมองคนในแง่ดีหมด และคนเหล่านี้ ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย มีทั้งดีทั้งไม่ดีนะ ถ้าเราจิตใจดีก็มองในแง่ดีของเขาทั้งหมด ถ้าจิตใจเราชั่วจะมองคนนั้นชั่วทั้งหมด ไม่มีดีเลย เพราะเราอคติใช่ไหม เพราะเราไม่ใช้ปัญญาในตัว ไม่ใช้แสงสว่าง คือปัญญา คือกรรมฐาน ไม่เคยกำหนดก่อนเลย ปล่อยไปตามอารมณ์โกรธ โกรธแล้วหน้าเหมือนยักษ์ เหมือนมาร ไม่มีหน้าพระลักษณ์พระราม หน้ามนุษย์ไปหมด มีแต่หน้ายักษ์มาแทนที่ สร้างความดีไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นการสร้างความดีไม่ขาด ความยากไม่เกิด ถ้าความยากไม่เกิดคนนั้นประเสริฐที่สุด คนนั้นประเสริฐทุกคนก็เพราะดังกล่าวมา จิตดีมีปัญญาจะเกิดแต่กุศลกรรม ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธรรมเป็นกุศล เป็นอกุศล จะเกิดขึ้นกับตัวเรา ถ้าสร้างจิตดีมีปัญญาแล้วจะมีแต่กุศลกรรม อกุศลกรรมจะไม่มีเลย กายกรรม3 วจีกรรม4 มโนกรรม3 เพราะว่ากรรมนี้มาทางกาย กาย3ไม่เบียดเบียนทรัพย์ ไม่ร่วมประเวณีในสังคมอีกต่อไป วจีกรรมต่อไปจะไม่พูดเท็จ ไม่พูดจาส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ เป็นวจีกรรม มโนกรรม จิตมุ่งมา่ปรารถนาหวังดีต่อทุกคน ไม่มีหวังร้ายต่อท่านผู้ใดแต่ประการใด ไม่โลภอยากได้ของเขา จิตที่เป็นกุศลจะเต็มไปด้วยเมตตา เมื่อเป็นเช่นนี้ แน่นอน จิตจะเป็นกุศลเต็มไปด้วยเมตตาเรียกว่ามโนกรรม นี่แหละ เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นกุศล อกุศล เราจะรู้ตัวเรา ว่าตัวเรานี่เป็นกุศลหรืออกุศล เราจะทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วอยู่ตรงนี้ เราจะมีแต่กล่าวด้วยวาจาเพราะพริ้ง เพราะกล่าวด้วยสติมันจะเพราะพริ้ง อ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ถ้าจิตใจไม่ดีจะกล่าววาจาที่ไม่ดีเลย กล่าววาจาที่ไม่ดี ถ้าหากว่าอารมณ์ดี มีปัญญา แสงสว่างครบถ้วน ท่านจะกล่าวแต่วาจาที่เพราะ จิตกับอารมณ์และปัญญา อารมณ์ดีท่านจะมีปัญญา จะแก้ไขปัญหาได้ตามอารมณ์ของท่านเองชัดเจน อารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีท่านยังกล่าวพาทีไว้ดังนี้ เวลาจิตดีเป็นยังไง จิตไม่ดีเป็นยังไงบอกไว้ชัดเจน บางคนอารมณ์ไม่ดีจิตใจก็เปลี่ยนไป จากคนจิตใจดีก็กลายเป็นคนใจดำ คนใจสูงกลายเป็นคนใจต่ำ คนใจงามก็กลายเป็นคนใจง่าย คนไว้ใจได้ก็กลายเป็นคนเลว คนมีเสน่ห์ก็กลายเป็นคนน่าชัง คนพูดน่าฟังก็กลายเป็นคนพูดไม่เข้าหูคน จะไร้ปัญญาเป็นอย่างนี้จริงๆ ดังนั้นปัญหาต่างๆ แก้ได้ต้องมีอารมณ์ดี ถึงจะมีปัญญา ขอฝากญาติโยมนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายไว้ด้วย อาตมาก็ได้ชี้แจงมาพอสมควรแก่เวลาแล้ว ขออนุโมทนาสาธุการ แก่ผู้เจริญพระกรรมฐาน ปฏิบัติธรรม ไม่มีอะไรดีกว่าการเจริญกรรมฐานสติปัฏฐานสี่ แก้ปัญหาได้ สามารถจะฆ่าความโกรธออกจากจิตใจของเราได้ ทำให้เราเป็นคนอารมณ์ดีมีปัญญา มีแต่เมตตาปราณี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน มีแต่ให้ มีแต่ช่วย มีแต่พูดจาไพเราะ มีแต่สามัคคีธรรมนำสันติสุข ไม่อยู่ร้อนนอนทุกข์ ขอทุกท่านที่มาเจริญพระกรรมฐาน จงเจริญงอกงามไพบูลย์ในพุทธศาสนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยทั่วหน้ากัน และขอให้ทุกท่านจงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ นึกคิดสิ่งหนึ่งประการใด สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยกันทุกรูปทุกนาม ณ โอกาสบัดนี้เทอญ ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ